อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ผู้ชมครับในช่วงสนทนาอู้จ๋าในวันนี้นะครับเราจะพาไปแอวงานจ้องงามๆหรือว่างานร่ม
เจ้า
อู้ถึงร่มบ่อสร้างก็ต้องนึกถึงสันกำแพง
แม่นแล้วนะเจ้า
เปิ้นบอกว่าจะมีการจัดงานเทศกาลร่มบ่อสร้างและหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ 39 แล้วนะครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจาก 2 ท่าน ท่านนายกวิโรจน์โชธนาภิรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองต้นเปาแหมท่านหนึ่งท่านปลัดประสิทธิ์บัวเต้าปลัดเทศบาลเมืองต้นเปา
สวัสดีครับ
ขอสวัสดีทั้งสอง
สวัสดี
สวัสดี
ท่านนะเจ้
ครับ
ครับ
า ยินดีจะนั่งนะเจ้าได้เข้ามาร่วมในรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือเป็นเกียรติแต้ๆเลยนะเจ้า
ครับ
ปีนี้เจ้าไฮไลท์บ่อู้ถึงบ่ได้เลย จะได้ปะอยู่ก่อเจ้าสำหรับแม่หญิงก่ำจ้องปั่นรถถีบ
ปั่นรถถีบ
มีครับ
มีอยู่นะ
ถ้า
มี
เจ้าเนาะ
บ่มีนี่ถือว่าบ่ใช่งานร่มบ่อสร้างครับ
อยู่ อา
เป็นไฮไลท์ของงานร่มบ่อสร้างครับ
ครับ
รับรองว่าได้หันแน่นอนเจ้า
ครับ ข้าหันแน่นอนครับทุกคนไปเห็นแล้วประทับใจ
แม่น
ใครขี่ตัว ใครขี่ใครซ้อนตัวอย่าง
อา
ถ้าข้าเจ้าใครไปขี่ตัวไปสมัครได้ก็เจ้า
ได้ครับ
โอ
โอ
้
การเข้าสมัครนี่ก็เริ่มตั้งแต่วันที่
้
25 ธันวาคม 2566
อ๋อ
เจ้า
ครับ
ถึงวันที่ 12 มกราคม 2567 ครับ
โอ้ยอ้ายน้องมีเวลาอยู่นะ
อืม เปิ้นบอกว่าคนที่จะประกวดได้ต้องไปฝึกก่อน เ
อ๋
อ๋อ
พราะว่า
อ
ต้องฝึก
ต้องใช้ทักษะในการ
ทักษะในการขี่ครับ
ขี่รถถีบข้างเดียว
ครับ
มันยังไงอ่ะ
กางจ้อง
อ
อ๋อ
ครับ
๋อคือมัน
มือขวากำแฮนด์เนาะ
กำแฮน
แม่น
มือซ้ายกำกางจ้องเนาะ
กำจ้องครับ
มันไม่ได้กำตึงสองข้างเนาะ
ครับครับ
แม่น
อ๋อปลายบะปอรองเท้าต้องส้นสูง
แม่นเพื่อความ
ครับ
โตย
สวยงาม
ครับมีความสวยงามถ้า
จะเป็นกีบแตะบ่ได้
ครับ
แตะแล้วมันมางามแล้วใส่แตะนะ
บ่ได้ <laughs> ครับ
แต่รับรองว่าปีนี้ก็ยังได้หันอยู่อย่าง
ครับ
ครับมีเหมือนเดิมครับ
แน่นอน ปีนี้นี่ขบวนจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ครับ
ครับ
นะเจ้า
ก็ขบวนของอันดับแรกก็เรื่องการขี่รถถีบเนาะ
เจ้า
ครับ
ก็เป็นขบวนไอ้เหมือนทุกปีอะเอาคนสวยๆงามๆมาขี่ครับ
อืม
แล้วขี่แล้วต้องมีทะมัดทะแมงต้องกำอะไรอย่างมันดูดีอะ
ครับ
ขี่ตัวยิ้มตัวครับ
ครับ
มายิ้มมาได้
บ่
วันนี้มัน
นะ
ได้
บางงามเลยเนาะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าจะมีช่างภาพเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยตลอดเส้นเลย
ครับ
แม่น
มันก็จะ
ตลอดเส้นครับ
ตีจะต้องไปถ่ายภาพเก็บความประทับใจนะเจ้าเนาะทีนี้การสมัครนี่คือถึงวันที่
ครับ ครับ
12
12 มกราคม
12 มกราคม
67ครับ
สาวๆคนไหน
สมัครตันอยู่นะ
เนี่ยก็ถึงจะว่า
<laughs>
สาวๆคนไหนเนี่ยยังตันอยู่นะเจ้าสมัครกันได้เนอะเดี๋ยวไปป้ากันตีงานรมบอสร้างเลย
ครับ นี่ ครับ
กำนี้ถ้าออกมาแบบสักหน่อยหนึ่งเจ้าเพราะว่าตีบอกว่าให้ออกมาแบบสักหน่อยเนี่ยอันนี้เขาเข้าไปตีไฮไลท์แต่เขาให้อู้ถึงว่าตัวตั้งเก้าแต่เรื่องของที่มาที่ไปการจัดงานเนี่ยเพราะบ่ธรรมดานะเจ้าจัดมาเป็นเตือ 39
ครับ
39แล้วนะครับปีนี้
แล้วอ่ะ
ครับ
จะ 40แล้วเจ้าตั้งเก้าแต่ของการจัดงานรายละเอียดเป็นจะได้วัตถุประสงค์ของการจัดงานตัว
เนาะ ครับ
รายละเอียดนี้ผมขอมอบคือทางปลัด
เจ้า
ครับ
เพิ่นได้
ครับ
อู้ถึงครับ
ยินดี
เจอเลย
ก่อน
ครับ
เจ้า
อื่นต้องขอขอบคุณนะครับรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือ
เจ้า
นะครับที่ให้โอกาสทางเทศบาลเมืองต้นเปานะครับที่มา ร่วมรายการนี้นะครับ ก็จุดประสงค์สำคัญที่สุดก็คือ งานร่มบ่อสร้างเนี่ยนะครับ จัดครั้งแรกปี 2525
อ
เจ้า
ครั้งแรกเลยนะครับ
ืม
อืม
เหตุผลก็คือเราต้องการให้ งานร่มบ่อสร้างเนี่ยซึ่งเป็นหัตถกรรมของคนบ่อสร้าง
เจ้า
นะครับ มีประวัติมาเมินนะครับ หลายสมัยแล้วเนี่ยคงอยู่คู่กับ คนบ่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของคนบ่อสร้างเฮา
อืม เจ้
อืม
นะครับคือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใน
า
ครับ
อืม
ขณะนี้กระตุ้นให้มีพี่น้องนะครับคนบ่อสร้างได้มีรายได้
เจ้า
นะครับ แล้วก็ส่งเสริมมาเรียนรู้ในอัตลักษณ์วิถีของคนบ่อสร้าง
อ
อ
นะครับ
ื
ืม
ม
ซึ่ง ปีนี้เนี่ยนะครับซึ่งมี ไฮไลท์ที่สำคัญที่เด่นๆมากเลยนะครับ
เจ้า
ก็คือ หนึ่งเนี่ยในวันที่ 19เนี่ยครับ มีขบวนเปิดอย่างอลังการเลย
โอ
อ๋
้
นะครับ ซึ่งขบวนเนี่ยเราจากหมู่บ้านทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่เมืองต้นเปาเรา10
อ
ขบวน
โอ
โอ้เยอะ
้
นะครับ
นะ10
ครับ 10
10
ขบวน
ขบวนนะครับ
ขบวน
ครับ
ขบวนประดับประดาตกแต่งร่ม
ครับ
สวยงาม
เจ้าที่ว่า10 ขบวนเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกภาพพอเหนือ10ขบวนบางคนอาจจะบอก
นะครับ
บ้านฉันซาวขบวนปุ้นถนนบ้านคุณใหญ่เจ้าคุณไปพอตีถนนบ่อสร้างก่อน
ครับ
เนาะ
มันตึงแน่นมันตึงอบอุ่นคือเหมือนกับเขาได้กระทบไหล่กันแบบใกล้ชิดเลยมันก็เจ้า
ครับ
ครับซึ่งปีนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
โอ
อ๋อไปเปิด
นะครับก็ท่าน้จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด
แล้วที่นี่เรื่องของขบวนที่ว่า10ขบวนเขาเน้นหนักไปในส่วนไหนเป็นพิเศษของเจ้า
ทั้ง10ขบวนนะครับก็คือจะเป็นขบวนที่ประดับประดาในเรื่องของ ร่มบ่อสร้างของเรา
เจ้า
นะหัตถกรรมเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วปีนี้เช่นเดียวกันนอกจาก10ขบวนแล้วเนี่ย เราจัดงานที่พร้อมกันทั้งสองอย่างก็คืองานกระดาษสาครั้งที่
เจ้า
อ๋
อ๋
18ดังนั้นเนี่ย
อ
อ
วันที่19 20 21เนี่ยถ้าไปที่บ่อสร้าง นะครับท่านจะได้ทั้งสองอย่างเลยพร้อมกันเลย
ตึงงานจ้องตัวตึงงานกระดา
นะครับ
กระดาษ
กระดาษสาตัวเอง
ษาตัว
อ๋อ
โอ้
ครับ
ครับ
เจ้านี่ก็ถือได้ว่าเป็นแหมหนึ่งความพิเศษที่จัดขึ้นภายในปีนี้
ครับ
เจ้า
แล้วปีนี้เช่นเดียวกันนะครับที่ อลังการก็คือแม่บ้านทุกหมู่บ้าน
อ๋อ
ครับ
เจ้า
100 กว่าชีวิตนะครับวันนี้จะมาฟ้อนจ้อง
อ๋
อ๋
ให้กับ
อ
อ
พ่อแม่พี่น้องที่ไปร่วมนักท่องเที่ยวได้ชมกัน
ได้หันอ๋อ
ใน
อ๋อ
ฟ้อนจ้องเป็นจะใดอะ
พิธีเปิด
มากลัวเคยหันนะอ้อ
เนาะต้องไปดูนะครับ
ต้องไปพอแล้วว่าเอ๊ะการฟ้อนจ้องเป็นจะไดแล้วแม่บ้านที่เปิ่นรวมแรงรวมใจกันเนี่ยเปิ่นมาออกลวดลายเป็นร้อยคนเลยมันก็เจ้า
แสดงให้นักท่องเที่ยวได้เห็น
ครับเป็น
โอ
เนาะ
100 คนครับ
้กำจ้องไปตัวฟ้อนไปตัว
ครับ
ฟ้อนไปตัวเองครับ
เนาะ
ครับ
งานยากนะเจ้างานนี่ทั้งสองท่าน
ครับ
ฝ่ายบปอเป็นสองไฮไลท์ตัวฟ้อนไปตัวกำจ้องไปตัวแหมหนึ่งไฮไลท์คือปั่นรถทีไปตัวกำ
ครับ
ขำจ้องไปตอย
จ้องไปตัว
ใช่ครับ
พ่อท่อไม่ยิงตีนี่ตึงว่าอึดทึกทน
<laughs> ครับ
<laughs> อ่า
น่าจะบ่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวครับ
มีตีนี่ตีเดียวนะเจ้า
ครับ
ครับ
อ่ะแหมมีแหมไฮไลท์หนึ่งกับเจ้าไฮไลท์อื่น
ครับ ไฮไลท์อย่างอื่นเนี่ยก็คือในวันที่ วันที่ 19 31เนี่ยจะเป็นถนนสายหัตถกรรม
อ๋อ
อ๋อ
ทั้งร่มบ่อสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นอาหารการกินเกี่ยวกับวิถีชีวิตในชุมชน
ครับ
อ๋อ
แบบว่าทั้งสาย บ่อสร้าง
เจ้า
และยังหมู่ปอสายต้นเปา
อ๋
นะครับจะมี
อืม
อ
ทั้งสองฝากนะครับสามารถ
ครับ
อืม
เยี่ยมชมแล้วก็ได้ศึกษาวิถีชีวิตอย่างเหมาะสม
ครับ
อย่างดีงามเลย
อืม อยู่ในซอยอยู่ในหลืบไหนบ่ต้องอยู่หั้นคนกันออกมา
อ่า ครับ
ครับแสดงให้นักท่องเที่ยวเนาะ
มาอยู่เลย
ครับ
อ๋อเจ้า
เห็น
ผลิตภัณฑ์จากกระดาษสา ยังหมอ
อ๋อ
อืม
ปอนะครับยังคือนักท่องเที่ยวเนี่ยไปวาดจ้อง
อา
ที่ลวดลายงามๆอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
เจ้า
ไปวาด
ได้มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมถ้าวาดเสร็จเนี่ยสามารถเอาผลงานของตะเกาปิกไปบ้านตัวเองครับ
DIY ตัว หนึ่งเดียวในโลก
อ๋อคือสามารถที่จะไปทำกิจกรรมจีอี้ได้ตัวคือการเพ้นจ้อง
ครับ เพ้นจ้องครับ
ครับ
อ๋อแล้วก็เอา
วาดจ้อง
ถ้าถูกใจก็เอาปิ๊กไปได้ตัว
ใช่
เป็น
โอ้
ครับเป็นที่
ที่ระลึกตัว
เป็นของที่ระลึกได้
ระลึก
ครับ
ตัว
ครับ
ถือว่าพิเศษนะเจ้าไฮไลท์ตีอู้มานี่ก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยแค่อู้
แม่น
ครับ
ถึงเรื่องขบวนก็ถึงว่าอลังการงานสร้างขนาดนักทุกๆปีเลย ยังปีก่อนเนี่ยข้าเจ้าเคยไปพอแล้วตอนแรกก็นึกว่าโอ้เปิ้นก็ท่าจะมีนิดๆหน่อยๆเป็นกิมมิกบ่ได้
ครับ
กองเข้าไปมีส่วนร่วมตัวอู้ยขนลุกเจ้า
ครับ
เพราะว่าเปิ่นเหมือนกับ เป็นการรวมแรงรวมใจของคนในชุมชนแต้ๆเลย
อืม
ครับ
ตีเปิ่นมาได้มาบอกว่าเปิ่นเป็นหมู่บ้านเจิงธุรกิจบ่ใจ แต่เปิ่นเจิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชนบ่อสร้างต่างหากอันนี้คือธีมหลักๆที่เราอยากจะอนุรักษ์ไว้
ครับ ใช่ครับนอกจากนั้นยังต้องการให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมครับ
อืม
ครับ
คุณเก๋ครับก็คือนักท่องเที่ยวนะไปหานภาพไปอย่างที่สวยๆงามๆสามารถ
อืมเจ้า
อ๋อ
ถ่ายภาพที่ตัวเก่าประทับใจที่สุด
อ
ครับ
ส่งเข้าประกวดในงาน
า
อ๋อ
ได้ตัวเหมือนกัน
เรามีรางวัลตัวเองครับ
อันนี้บ่จำกัดเพศอายุหรืออะหยังเลยกะ
ครับ
มาจำกัดครับ
เจ้า
อืมแล้ว
คือเหมือนกับว่าถ้าเราไปแอ่วในงาน
ครับ
เราเปิงใจภาพไหนเราถ่ายเสร็จปุ๊บส่งเข้าประกวดได้ตัว
ครับ ส่งเข้าประกวดครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
ท่านนายกมีรางวัล
มีรางวัลพิเศษ
อ๋อเป็นการ
รางวัล
ให้แหม
ครับ
พิเศษ
สร้างการรับรู้เนาะคน
ผม
ครับ
แม่น
กดไลค์กดแชร์อย่างนี้เนาะ
จะได้มีส่วนร่วมด้วยกันเนาะ
ครับ
มีส่วนร่วม
อ๋อแล้วจะต้องส่งจะได้นะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยครับก็ส่งกดไลค์กดแชร์เข้าไปที่ในงาน
อืม
นะครับจะ
อ๋อ
เพจเฟซบุ๊กของงาน
มี Facebook ของงานด้วย
อื
อ๋อครับ
นะครับ
ม
นอกจากนั้นนะไฮไลท์สำคัญปีนี้นะเขารวม2งานไว้ด้วยกันเนี่ย
เจ้า
เขาจะมีการประกวดธิดาร่มบ่อสร้าง
อ๋อ
อา
และประกวดแม่เฮือนงาม
อ๋อ
กระดาษสา
โอ้
กระดาษสา
งั้นกระดาษสาจะมีสองเวทีครับ
อ๋อ
สอง
ครับ
ข้าเจ้าเลือกบ่ถูกแล้วเจ้าเอ๊ะเวทีไหนดีหา
เวที
เออ
เลือกบ่ถูกละ
ไม่ยิงขี่รถถีบ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เขาอยากจะมีมงก็สมัครได้เหมือนกันมันก็เจ้า
<laughs> มีเวที
ได้ฮะ
อ๋อ
กระดาษสาโตย
กระดาษสานี่แม่หญิง
ครับ
แม่อย่างแม่เฮียนงาม
แม่เฮือนงาม
แม่เฮือนงาม
แม่เฮียน
แม่เงินงามก็ได้
ครับ
ครับแต่กระดาษสานี่คือจะเอาคนในพื้นที่ของบ้านต้นเปาตำบล
อา อ๋อ
อ๋อดีครับ
ต้นเปาทั้งหมด
เฉพาะคนในพื้นที่
ใน
ใน
ต่อ
พื้นที่
ครับเพราะ
พื้นที่ครับ
อัน
ว่าคนสันกำแพงงามน่ะ
แม่เฮียนในคนในพื้นที่ในตำบลนะครับ
ครับ
ครับ <laughs>
อืมกำนั้นก็จะได้หันละ
ครับ
ลูกไผบ้านไผสาวบ้านใดงามได้หันแน่นอนแต่สาวสันกำแพงถึงงาม
แม่นครับ
งามกู้คนน่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นสาวกำจ้องบ่ว่าจะเป็นอันแม่เฮียน ประกวดชุดกระดาษสาก็ได้เหมือนกันเหมือนยังตีมาจัดในสตูดิโอของเฮาบ่เดียวนี่
เนาะ แม่นครับ
คือก็จะมีชุด
ชุดกระดาษสา
กระดาสา
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อจะต้องสวมใส่ขึ้นการประกวดเลยก็เจ้า
อ๋อชุดนี้เนาะ
ใช่ครับ
ชุดนี้
กระดาษสา
ครับแม่นครับ
อ่า
คือถ้าไปที่นั้นน่ะเขามีบริการโดยท่านนายกบริการรถราง
รถ
นำ
อ๋อ
รางนำเที่ยวแฮม
เที่ยว แล้วก็มีมัคคุเทศก์น้อยที่คอยบอกว่าตรงจุดนี้
อืม
สถานที่จอดรถก็แถวถนนหน้าเทศบาล
อะไรอย่าง
ครับ
อยู่สองข้างเลย
ครับ
ก็ได้เหมือน
ได้หมดอะ
อ๋อ
กัน
มีรถรางบริการครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็คือการเดิน
จอดในที่เทศบาลได้ตัวครับ
เจ้า
อืม
ครับ
ก็เอื้ออำนวยความสะดวก
ครับได้หมดครับ
ความสะดวก
ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตัวเองเพราะลำพังแค่คนในพื้นที่ของจังหวัดเจียงใหม่ไปแอวนี่ก็นักแล้วนะเจ้า
ครับ
ครับ
คนต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างจังหวัดและยิ่งเขาจัดในช่วงของต้นปีอากาศก็ยังดีอยู่
เย็นอยู่ครับ
ครับ
แม่นก็เจ้าช่วง
ครับ
ครับ
high season น่ะต้องมาสัมผัสบรรยากาศแต้ๆเลยนอกเหนือจากอ่านเจ้ากิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆถ้าหากว่าในช่วงของการจัดงานเนี่ยเจ้าหันบ่ว่าจะเนรมิตถนนที่เป็นเส้นบ่อสร้างนะเป็นถนนสายวัฒนธรรมไหมคะเจ้า
ใช่ครับ
เอ๊ะมันมีรายละเอียดอะไรอย่างจะไรนะเจ้า
ซึ่งถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยนะครับจะรวบรวมวัฒนธรรมของทางบอกว่าสันกำแพง นะครับบอกว่าบ่อสร้างบอกว่าต้นเปาเนี่ย
อืม
เอามารวมกันถึงไว้ที่ห้านหมดเลย
อืม
อ๋อ
ยังบ่ปอนะครับเขาจะมีถนนสายศิลปะ หรือ street art เนี่ยเข้า
เจ้า
ครับ
มาร่วมตัว นะครับ
อ๋อ
อืมอันนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบเนอะเพิ่น
สามารถที่จะ
เจ้า
ได้มาชมแล้วก็มาทำกิจกรรมเนาะ
ครับ
ครับ
อืมเจ้า พูดถึงเรื่องของ street art เนี่ยนะเจ้ารูปแบบลักษณะมันเป็นจะไดเจ้าเฮามีมาตั้งเก้าตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมื่อใดละหา
คือเหตุผลก็คือทุกคนเนี่ยเข้ามาอยากจะหาอะไรอย่างที่ มีความคิดหรือไอเดียเป็นของตัวเอง
เจ้า
ที่จะ วาดลงไปบนถนน
อื
อ๋อ
นะครับ
ม
วาดลงไปถนนอะไรอย่างก็ได้ นะครับถ้าเกี่ยวข้องกับทาง บ่อสร้างตัวนะยิ่งดีเลยเรื่องร่มเรื่องอย่างสามารถลงไปบนถนน street art ได้เลย
อื
อ๋อหมาย
นะครับ
ม
ถึงว่านักท่องเที่ยวสามารถที่จะไป แต่งแต้มสีสัน
แต่งแต้มสีสัน
บนถนน
บนถนนได้ตัว
ได้ตัว
คือเป็นฝีมือของนักท่องเที่ยวเลย
ครับ
นักท่องเที่ยว
เจ้า ตาม
อืม
ตัว
ภาพที่เห็นอยู่นี่กะ
ครับ
ครับแบบนี้ครับ
จะอี้เลยกะ
ครับ
โอ้
น่าไปแอวเนาะ
ครับ
มีความพิเศษอะ
ครับ
มีความม่วนมีความจอยไปด้วยกันนี่นะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ
บ่ว่าจะเป็นคนเมืองคนไทยชาวต่างชาติ ก็ไปรวมแต่งแต้มสีสันแบบเจอี้ได้เหมือนอย่างเช่นเดียวกันกู้เตือเนี่ยไปก็จะหันแบบเฉพาะเป็นคนที่มีฝีมือ ที่จะไปวาดภาพระบายสีอันนี้เป็นประชาชนนักท่องเที่ยวได้หมดเลยแม่นก็เจ้า
ได้หมดเลยครับ
ในส่วนของการแสดงละเจ้าเราจะได้หันศิลปะวัฒนธรรมของในท้องถิ่นในเรื่องของการแสดงจะได้พองในงานครั้งนี้
ครับ การแสดงนะครับก็มีหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยรำวงย้อนยุค
เจ้า
อ๋อบ่ได้หัน
นู้
ในการแสดงทางวัฒนธรรม
เมิน ครับ
ช้อนจ้องอย่างที่ผมอู้ไปนะครับ
เจ้า เจ้า
ครับ
แล้วก็มีการแสดงอย่างอื่นอย่างมากมาย
เจ้า
อืม
นะครับ
เรื่องของรำวงนี่คือรำวงย้อนยุค ย้อนยุคนี่คือเฮาย้อนไปเมินก่อเจ้า
<laughs> ย้อนในช่วงที่ผ่านมานะมัน
ก็
ครับ
ได้
ก็จะ
มีสีสันทำอย่างหนึ่งนะครับ
ก็จะเป็นแหมหนึ่งสีสันแบบใส่กระโปรงซุ่มเป่านกหวีดหมดเวลาอีก็เป็นรอบๆอีก็หา
มี
คล้ายๆนั้นนะ
เฮาก็จะได้หันบรรยากาศแบบย้อนยุคเป็นวิถีเป็นวัฒนธรรมที่เฮาเคยสัมผัสมาให้นะเจ้าเนาะ
ครับ
ถ้าหากว่าอู้ถึงจ้องอู้ถึงร่มในบ้านเฮานี่บ่มีตีไหนแล้วนะเจ้าเนาะ บ่
บ่มีมีที่เดียวในประเทศไทยเนี่ยครับ
เนาะ
ครับ
เนาะตีหล่มบ่อสร้างตีเดียว
ครับ ยังอนุรักษ์มาอยู่ครับ
ครับ
แล้วต้องบอกว่าเหนียวแน่นตัว
ครับ
แล้วบัดเดี๋ยวเนี่ยเฮาส่งเสริมในมิติด้านไหนจะได้พ่องนะเจ้า
ก็ส่งเสริมลักษณะว่า อันดับแรกก็ คนเมืองว่าอุ้ยสอนหลานเนาะ
อ่
กลัวจะสูญ
อ๋อ
า
หายเนาะ
แม่
สืบทอดครับ
สืบสานสืบทอดต่อไป
รุ่นสู่รุ่น
รุ่นสู่รุ่นเพราะ
อ๋อ
อืม
ปัจจุบันนี้ลูกหลานบ่ค่อยสนใจละ
อ๋อ
แม่น
พอได้พี่ห้องมีมือถือห้องไม่ได้สนใจ
ครับ
ออกไปข้างนอกกับลืมพื้นเพบ้านตัวเก่า
อ๋อ
เจ้า
ลืมไอ้ อะไรเรียกว่าท้องถิ่นของตัวเอง
ฮีตฮอย
ทำที่ทำมาหากินของพ่อของแม่ของเขา
ถือได้ว่าเป็นรากเหง้าของ
อ๋อ
รากเหง้า
เรา
ครับ
เลยบ่อยากคือมันหายไปกับไอ้บรรพบุรุษเนาะ
เจ้า
ก็เลยว่าก็ฟื้นฟูคือ
อืม
อุ้ยสอนหลาน
นะ
คนเมืองว่าอุ้ยสอนหลานเนาะ
อ๋อครับ
เจ้าเจ้า
แล้วก็งานนี้ก็ยังมีการ มีส่วนร่วมของประเทศอินโดนีเซีย
ใช
อื
่
ม
ต่างประเทศตัว
เขา ยกอย่างจ้องข้างหน้าเนี่ยเป็นประเทศต่างประเทศก็จะมาร่วมนะครับ
ครับอันนี้เป็นของที่ไหนพ่องนะครับ
อ่ะ ขอไล่เลี้ยงหน่อยนะเจ้าว่าเป็นของที่ไหนของเพราะ
ครับ
ของ
ว่าแต่ละสีสันนี่เยอะแยะมากมายเลยตั้งเก้าตั้งใดดีเจ้า
อ๋อ ลักษณะ ทรงรูปทรงแบบนั้นของประเทศ อิ
อินโดนีเซีย
นโดนีเซียครับ
อ๋อ
อ๋อ
เจียมมาร่วม
ตีเหมือนไล
มันจะงุ้มหน่อย
ครับลายโค้งๆครับ
ฟ์เหมือนจะอีนะลายโค้งๆจะอีนะเจ้าอ๋อ
ครับ
ถ้าประเภทนี้ประเภทของบ้านเฮานะครับเนี่ย
มัน
อ๋อที่มี
อ่า
บ้านเฮาแล้วบ้านเฮาก็มีจ้องหลากหลายครับ
ครับ
เจ้า
แล้วแต่จะไอ้ส่วนมากเดียวประยุกต์เนาะ
หลายประเภท
ครับ
ประดิษฐ์ประดอยตกแต่งให้สวยงาม
เจ้า
อื
เนาะ
อื
ม
คือเป็นจ้องที่เอาไปประดับนะ
ม
ครับ
เจ้า
ถ้าไปกลางที่ว่ากันแดดกันฝนมันบ่ทนมัน
จ้องไปประดับ อ
ครับ
เป็นการ
ืม
บเดียวนี่เป็นจ้องที่ไว้สวยงามประดับนะครับ
เจ้า
อืม
ตีบอกว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือจากอินโดนีเซียนี่คือเป็นความร่วมไม้ร่วมมือในมิติด้านไหนนะเจ้า
ใช่ครับ อ่าฮะ คือเรามีการบันทึก MOU ร่วมกัน
อืม
มาหลายปีละ
อ๋อ ครับ
เจ้า
นะครับในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
อืม
บ้านเปิ้ลก็มีจ้องเหมือนกันนะครับ ก็ผลิตแห่งแบบหนึ่ง
เจ้า
บ้านเราก็มีจ้องเหมือนกัน
อืม
ก็ผลิตแห่งแบบหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยเอามาผสมผสานรวมไม้ร่วมมือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อ๋
นะครับ
อืม
อ
ก็งานนี้เนี่ยทางของประเทศอินโดนีเซียเปิ้ลก็จะมาร่วมในงานตัว
โอ
อ๋อจะได้เห็น้บรรยากาศของอินโดนีเซียตัวแม่น
นะครับ ครับ
อุ้ย
ก็ครับ
มีบูธมีกิจกรรมของเปิ้ลร่วมในงานตัว
อ๋อครับ
แสดงว่าเราจะได้หันความหลากหลายในเรื่องของการทำจ้องการ
ความหลากหลาย
ครับ
ทำร่มตึงของอินโดนีเซียตัวตึงของบ้านเฮาตัว
ครับรวมทั้ง
อืม
อ๋อ
ศิลปวัฒนธรรมบ้านเปิ้ลตัวครับ
อ๋
ที่จะมาแสดง
อ๋อหลากหลายดีนะครับ
อ
ครับ
อุ้ย
งานมี
ขอถามได้ก็เจ้าว่ามันจะมีอะหยังจะได้ผ่องรายละเอียดตีว่าเออมันจะอาหารกะ การแสดงกา
การแสดง
อ๋อมี
ครับ
อืม
การแสดงเข้ามาแบบมีส่วนร่วม
ครับ
ในงานเตือนนี่งานจะมีตั้งแต่วันแรกเลยกะเจ้า
เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยครับวันที่19นะครับ
อ๋อ
20 21ทั้ง3วันเลยครับ
โอ้ 3วัน
ครับ
ครับ
3 วันนี่กิจกรรมซ้ำกันก็เจ้า
อืม
ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแต่ละวันนะครับ
เอ อมีความน่า
อ๋อ
น่าสนใจครับ
สนใจนะเจ้าอ้อกำนี่มาอู้ถึงรายละเอียดหลายคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอว่าเอ๊ะเรื่องของการประกวดเหมือนอย่างข้าเจ้าเนี่ยเจ้า <laughs> แค่รอฟัง
สนใจเป็นพิเศษ
เออ
สนใจเป็นพิเศษอ่ะแต่ต้องเป็นคนในพื้นที่รายละเอียดการสมัครอะอย่างจะได้อะเจ้าต้องติดต่อช่องทางไหนคุณสมบัติอะเจ้ามันจะมีอยู่2เวทีมันเจ้าตีการประกวด
อ่า ใช่ครับ ครับ อันดับแรกนะครับก็เป็นวิธีประกวดแม่ยิงขี่รถถีบกลางจ้อง
อื
นะครับ
ม
ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็เป็นสุภาพสตรีอายุบ่เกิน25ปี
เจ้า
นะครับ
อืม
ก็มีความสามารถพิเศษก็คือขี่รถถีบตัว กลางจ้องได้ตัว
อืม
หรือแต่ว่ายังบ่มีความสามารถตรงนี้เตี้ยก็ไปซ้อมได้ไปฝึกได้ตันอยู่ครับ
ตันอยู่ ครับ
การรับสมัครก็รับสมัครที่เทศบาลเมืองต้นเปา
เจ้า
สำนักงานนะครับ
เจ้า
เวลาก็คือตั้งแต่วันที่25เดือนนี้ไปถึงวันที่12มกราคมปี
เจ้า อ
67 นะครับ
อ๋อ
ื ม
อันนี้คือเวทีของแม่ยิงขี่รถถีบกลางจ้อง
เจ้า
นะครับ ถ้าสมัครได้ตอนใดนักตอนใดยิ่งดีนะครับ
อืม
สุดท้ายเขาจะมีการคัดเหลือประมาณ20คน
อ๋อที่จะ
อ๋อ
นะครับ
ได้ปั่นนี้แค่20 คน
แค่ 20คนครับ
อ๋
อ๋อ
อแค่สาวคนคัดมาแล้วหัวกะทิทั้งนั้นเ
ครับ ทั้งนั้น
ครับ
หมือนยังตีภาพเขาเห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้คือสาวงาม
คัดมาแล้วนะจ๊ะ
20ท่าน
ว่าปั่นรถถีบแล้วไม่ปกกระเดิก
ไม่เปิดกระเดิกลงข้างตางนะครับ
เป็นกระเดิก
<laughs> เนี่ยแล้วแต่ละคนน่ะงามๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมพอเตอร์
เนาะ เมื่อยิงงามต้องกางจ้องเนาะ
น่ะไม่ยิงงามต้องกางจ้องแล้วเปิ่นเหมือนจะแต่งไอ้อย่างนักปลาล่ำปลาเลือนะ พอเตอร์อ้อชุดเปิ่นก็จะเรียบเรียบเตอแล้วรถปั่นรถถีบเหียกำจ้องเหียแล้วก็พอเตอร์สีหน้าสีตาเปิ่นน่ะโอ้
อ๋อมีแต่อ่อนน้อยตัว
มีละอ่อนตัว
ครับมีละอ่อนอันประกวดหนูน้อย
ครับ
อ๋
หนูน้อยกางจ้อง
กลางจ้องตัว
อหนู
ครับ
ครับธิดา
น้อยกางจ้องตัว
อืม
นะครับ
ครับจะเห็นได้ว่าเวทีเนี้ย ส่งสาวงามไปเวทีใหญ่ๆเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ที่เริ่มต้นจากเวทีแม่หญิงขี่รถถีบนี่นะ
อ๋อ
เพราะว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความสามารถเนาะ
ครับ
ครับ
อืมถ้าปั่นรถถีบแกว่นนี่ก็คือว่าถ้าไปใส่ส้นสูง4 6 4 5 นิ้วนี่คือบนเวทีใหญ่นี่คือแบบปะแลดแน่นอนบ่มีพะเลิดแน่นอนเนาะ
ครับ
ครับ
เดินสง่างามไปโจ้นๆเลยอ่ะและแหมหนึ่งเวทีละเจ้าตีหว่าเองก็แม่เฮือน
อืม
แม่เฮือนงาม
มันก็ แม่เฮือนงาม
ครับ ก็เราก็ส่งเสริมแม่เฮือนนะครับในการส่งเสริมบุคลิกลักษณะ
อื
ในการเป็นแม่ยิง
อืมแม่เฮือนนี่คือ คนที่สมรสแล้ว
คนที่แต่งงานสมรสแล้วนะครับ
อ่า
อ๋อ
มีลูกก็ได้บ่มีลูกก็ได้เนาะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ
ได้ครับ
ประกวดได้หมดนะเจ้า
ประกวดได้นะคัดเลือกมาอายุบ่เกิน40ปี
ครับ อ๋อ
อ๋อมีจำกัดอายุ
ไม่จำกัดอายุ
ครับ
อ๋อแต่ถ้าว่าเลย40มันจะล้ำเข้าไปหน่อยเนาะอ๋อเอา
นะครับ จะล่ำข้าวไปเนาะ
<laughs>
บ่เกิน40ก็พอเนาะ
อ่า
ครับ
เฮาหัวกลัวหัวเข่ามันจะบ่ดี
เนาะ
น่าใช่ครับ
เนาะเพราะว่าก็จะมีการคัดเลือกกันค่อนข้างจะเข้มข้นเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
เจ้าเพราะแม่เฮือน
อืม งามแม่นครับ
งามนะ
ครับ
แม่เฮือนบ้านนี่เปิ้นงาม
คือข้อจำกัดก็คือส่งให้หมู่บ้านละหนึ่งคนคือหมู่บ้านเพิ่นคัด
โอ
อ๋อ
้
เลือกมาก่อน
จะต้องมีการประกวด
ใน
ดู
แต่ละหมู่บ้านก่อนว่าแม่
หมู่บ้าน อ่
ตาย
เฮือน
า
ละ
บ้านนี้
อุ้ยตายละ
ทั้งหมดมีกี่ตำบลนะครับ
มี 10หมู่บ้านครับ
มี 10 หมู่บ้าน
10 หมู่บ้าน
ครับ
ครับ
10หมู่บ้านคัดกันก็จะได้ตัวแทนมา10 คน
10 คน
แล้วก็ขึ้นมาประกวดบนเวทีใหญ่
ครับ
ครับ
ใครจะเป็นสาวงามแม่เฮือนหนึ่งเดียวไปพอกัน
ใช่ครับ
อืม
ได้วันประกวดจะตัดสินวันไหนวะโฮเจ้า
วันที่เท่าใดครับ
ตัดสินในวันที่21ครับ
อ๋อวัน
วันที่
วัน
สุดท้าย
21 อ๋อ
สุดท้ายครับ
ครับ
19 20 21วันสุดท้ายจะมีการประกวดการตัดสินใหญ่และจะมีการเก็บตัวอะไรอย่างกันก็เจ้าเหมือนแบบเหมือนเวทีใหญ่ๆจะอย่างเจ้า
มิสเนี่ยครับ <chuckles>
ส่วนใหญ่ก็จะมีทีมงานคอย train อยู่ค
อ่าคอย
อ๋อ
อยดูแลอยู่
เทรนอยู่คอยดูแลกันอยู่
ครับอันนี้เปิดรับสมัครหรือยังครับ
เปิดรับสมัครก่อนที่จะมีการมีงานเกิดขึ้นนะครับ
อ๋
ครับ
อ๋อ
อ
สมัครนะอ๋อต้องมีการคัดเลือกเนาะ
คัดเลือกในหมู่บ้าน
แม่น
ครับ
ก่อน
คนในท้องถิ่นเป็นอย่างที่มันง่ายใกล้
คือเปิ่นคัดเลือกมาละ
อ๋อครับ
เนาะมันใกล้กันเนาะ
ครับ
ครับ
ใกล้
ใกล้กัน10หมู่บ้านสูไปคาดมาเหนือหมู่หนึ่ง หมู่สองเล้งล่ะหมู่หนึ่งกึดจะได้น่าเอาสาวจะได้ทรงจะได้เอาล่ะบ้านหมู่10มาหมู่5แล้วไปเล้งพอสักหน่อยเอ๊ะ
น่า เปิ้นบอกว่าเป็นการเปิดกว้างให้แม่เฮือนได้มีการแสดงออกแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมเนาะ
เป็นการส่งเสริมสร้างคุณค่าในตัวตนของแม่เฮือนตัวเนาะเพราะความแม่เฮือนนี่บ่ใจบทบาทเล็กๆนะคะบทบาทแม่เฮือนนี่ยิ่งใหญ่
แม่น ครับ แม่น <chuckles>
เนาะดูแลตึงลูกตึงผัวนะเจ้าเนาะถ้าอู้กันเป็นภาษาเมืองเข้าใจกันง่ายๆดูแลหลากหลายอย่างแล้วก็ต้องดูแลตัวเก่าตัวงานนี่ลูกผัวต้องเข้าใจขอให้แม่ได้ดูแลตัวเก่าก่อนแล้วแม่จะขึ้นไปงานบนเวที
ครับ ครับ ใช่ <laughs>
<laughs> เป็นเกียรติเป็นสีของวงตระกูลเนี่ยนะเจ้าเนาะอ๋อกะพอกะฟังเรื่องของคอนเซปต์เรื่องของการประกวดเรื่องของสีสันวัฒนธรรมอะไรอย่างต่างๆแล้ว
ใช่ครับ
น่าจืนใจนะเจ้าตีทางหน่วยงานต่างภาครัฐรวมไปถึงภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยก็มีการสนับสนุนบ่ฮื้อจ้องสูญหายไปตามกาลเวลาเขาปฏิเสธบ่ได้เนาะว่าเวลาผ่านไปวิถีเปลี่ยนแปลงความเป็นจุดกำเนิดร่มบ่อสร้างคือแห่งเดียวในประเทศไทยก็คือตีบ่อสร้างตีสันกำแพงก็คือตีนี้เพราะฉะนั้นจะต้องมาเยี่ยมมาชมมาแอวกันฮื้อได้แต่เลยนะเจ้า
ครับ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวฮื้อทั้งสองท่านฝากประชาสัมพันธ์กันสักหน่อยนะเจ้าว่าความสนใจของงานจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อใดอะอย่างจะได้เรียนเชิญได้เลยเจ้า
ครับ
ครับ ฝาก ถึงพ่อพี่น้อง ประชาชนที่มาแอ่วมาเที่ยวนะครับ ทาง งานร่มบ่อสร้าง ก็มีสถานที่จอดรถ กว้างขวางแล้วก็การเดินทางก็สะดวก ก็ห่างจากเชียงใหม่ก็ระยะทางประมาณ6 กิโลเมตร และงานของ ร่มบ่อสร้างก็จะเริ่มแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 21 นะ ฝากเรียนเชิญทุกท่านนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ขอเรียนเชิญไปเที่ยวได้ทุกวันครับ และการขี่รถถีบกลางจ้องก็จะมีทุกวันนะ การขี่จะให้พ่อแม่น้องได้ชมว่าแม่ญิงขี่รถถีบกลางจ้องเป็นจะได้พ่องนะ ดูความสวยความงาม ดูการขี่มันแข็งแรงก็นะ แล้วก็ฝากทุกท่านว่างานนี้มันจะมีอยู่ 2 งาน งานร่มบ่อสร้างและงานกระดาษสาพร้อมกันครับ ขอฝากเรียนเชิญทุกท่านไปแอ่วไปชมได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็เราก็ทำอยากจะให้นักท่องเที่ยวคนที่ไม่แอวมาเที่ยวแบบมีความสุขครับ วันนี้เนี่ยได้บริการได้เชิญชวนหลาย ๆ ท่าน มาสัมผัสบรรยากาศดูครับว่างานหัตถกรรมร่มบ่อสร้างครั้งที่ 39 และงานกระดาษสาบ้านต้นเป่าครั้งที่ 18 เนี่ยนะครับจะมีความอลังการยิ่งใหญ่นะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของทางผู้ว่าราชการจังหวัด ที่พยายามส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์นะครับ อันนี้ก็ขอฝากติดตามเชิญชวนทุกท่านตัวเอง ถ้าสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูในเว็บเพจนะครับของเทศบาลเมืองต้นเปาได้นะครับ หรือถ้าติดตามข้อมูลข่าวสารในช่องทางนั้นได้เลยเหมือนกันครับ
เจ้าก็ถือได้ว่าเป็นแหมหนึ่งงานตีต้องปักหมุดลงในปฏิทินการท่องเที่ยวเลยนะเจ้าเพราะถือได้ว่ามาปะกับความ unseen ที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าร่มบ่อสร้างมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย คือที่บ่อสร้างสันกำแพงนั่นเอง
ครับ
วันนี้ทางรายการขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะเจ้าตีมาร่วมอู้จากันในวันนี้
ครับ
ขอบคุณเจ้านะ
เจ้า
ด้วยความยินดีครับ
ครับ ครับ
ครับ
คุณผู้ชมเจ้าเดียวย่างกันกำเดียวเจ้าช่วงหน้ามาติดตามความน่าสนใจของใต้รายการเจ้านี่ตีภาคเหนือกันต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ